สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> วันนี้นี่ผมก็จะมาวาดไอหมาบ้าสุนัขเถื่อนบาคุโกกันนะครับ <laughs> ก็ไม่ต้องพูดพร่ำแต่งเพลงอะไรทั้งสิ้นครับอ่าเราก็จะมาทำการขึ้นโครงนะครับอ่าก็โดยการวาดเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกครับแนวนอนคือเส้นตานี่แล้วก็ลากโครงแก้มมาเลยครับแบบนี้เลยนี่แก้มนะครับแก้มซ้ายแล้วก็ลากมาเป็นคางนี่แก้มซ้ายแก้มขวาต้องห่างจากเส้นตรงกลางครับให้มันห่างเท่าๆกันนะครับหน้าเราจะได้ไม่เบี้ยวนะครับนี่แบบนี้เลยจากนั้นเราก็มีกรอบหูแล้วก็กรอบตาครับอ่าตาผมก็จะวาดเลยนะแบบนี้เลยนะตาแหลมๆอ่าแต่ผมจะวาดตาข้างเดียวนะเพราะว่าเพื่อความเท่ครับ <laughs> ก็บาคุโกนี่ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดิบเถื่อนนะครับอ่าค่อนข้างจะชอบดูถูกคนไปทั่วเลยนะครับชีวิตจริงนี่รับรองได้เลยว่าไม่มีคนคบแน่ครับ <laughs> อ่าแต่นี่ในการ์ตูนนะครับการ์ตูนก็ต้องมีอ่านิสัยหลากหลายนะครับอ่าแล้วก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ชอบจะดูถูกพระเอกนะครับ อ่านี่ทรงผมก็จะแหลมๆอย่างนี้เลยครับตัดไปตัดมานะครับ สมกับฉายาไอหมาบ้านะครับสุนัขเถื่อนอ่านี่ก็จะแหลมๆตั้งๆนะครับ แต่ก็มีรายละเอียดที่แหลมๆที่มากกว่าซุนโกคูนะครับ <laughs> ของโกคูนี่มันแหลมๆแบบหนาๆนี่คือแหลมแบบอ่ามีรายละเอียด detail นิดๆหน่อยๆครับนี่ พอเราร่างขึ้นโครงแล้วเราก็วาดแหลมๆเลยนี่ เนี่ยยิกไปครับแหลมไป เฟิบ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 อ่านี่ประมาณนี้นะครับอาจจะดูแปลกๆหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปแต่งผมเถิมทีหลังเนี่ยก็ได้ก็ได้นะครับ <laughs> นี่ ผมก็แหลมๆไปคร่าวๆก่อนนี่ประมาณนี้นะครับง่ายๆ อ่า เหมือนไม่เหมือนค่อยไปว่ากันอีกรอบนะ <laughs> แล้วนี่ก็จะเป็นหลักการสเก็ตแบบคร่าวๆนะครับอ่าก็เป็นแค่แค่การแต่งเส้นไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่วาดไปลบไปนะครับก็ขีดทับเลยนะครับเนี่ยก็ค่อยๆร่างไปนะครับอันไหนที่เราอยากได้เราค่อยเพิ่มความเข้มนะครับ แรกๆก็อาจจะร่างบางๆหลังๆก็ถ้าตรงไหนที่เส้นเราถูกใจเราก็ร่างให้มันหนาขึ้นนิดนึงนะเพื่อจะไปตัดเส้นนั่นเองนะครับนี่แล้วนี่คือรูปแบบของการสเก็ตนะครับอ่าแล้วมันจะทำให้ภาพของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะดูสวยแล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองอ่ะ <laughs> หากใครอยากจะวาดรูปให้มันเก่งๆสวยๆยิ่งกว่านี้นะครับอ่าบางทีคนเราเราก็ต้องใช้นิสัยที่ส่วนหนึ่งของบาคุโกนะย้ำว่าส่วนหนึ่งนะครับ <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่ของบาคุโกนี่นิสัยนี่คือแม่ไม่ปลื้มเลยนะครับ <laughs> ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเอานิสัยแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับกับอ่าอ่า character ตัวนี้นะครับนั่นก็คือนิสัยของความทะยานอยากนะครับอ่าเป็นความทะเยอทะยานดิ้นรนผลักดันตัวเองนะครับให้มันเหนือกว่าผู้อื่นนั่นเองนะครับอ่านี่ก็เป็นจุดดีนะครับอ่าแต่การที่เหนือกว่าผู้อื่นนี่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปดูถูกให้เขาด้อยด้อยกว่าเรานะครับแต่เราต่างหากนะครับที่จะต้องผลักดันให้เหนือกว่าเขานะผลักดันตัวเองนะครับโดยที่ไม่ต้องเป็นต้องไปทึ่งไปพึ่งอ่าแรงบันดาลใจอันเล็กๆน้อยๆนะครับที่ ไปดูมาแล้วเราปุ๊บรู้สึกมีแรงดันอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเลยนะครับใช้ความทะยานอยากของตัวเองนะครับใช้ความต้องการของตัวเองเพิ่มศักยภาพตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะครับอ่าถ้าเราอยากวาดเราก็ต้องวาดเลยนะครับ <laughs> อย่าให้ไอ้ปีศาจปีศาจขี้เกียจมาขวางเรานะครับอ่าผมเนี่ยเจอบ่อยนะไอ้ปีศาจขี้เกียจนะครับหลังจากที่เรามีแรงบันดาลใจมีแรงผลักดันหรือกระตุ้นตัวเองด้วยกิเลสตัณหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อจะมาวาดรูปนะครับแต่มันชอบมีปีศาจขี้เกียจนะครับ ชอบมาแบบว่าเอ้ยเราวาดไปทำไมวาดแล้วได้อะไรอะไรอย่างนี้เสมอเลยนะครับมันเลยทำให้เราเนี่ยมันหยุดหยุดการพัฒนาในการวาดรูปนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องทะยานเลยนะครับอ่าจะวาดแล้วได้อะไรไม่ได้อะไรไม่ต้องสนใจครับก็วาดอย่างเดียวเลยครับนี่ผมก็ขีดเลยนะครับโดยเฉพาะ anatomy นะครับเห็นไหมครับนี่ผมก็ขีดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเลยโดยไม่ต้องกลัวว่าเออลากแล้วมันจะมาสวยหรือไม่สวยนะครับอ่า ลากได้ก็คือลากเลยนะครับนี่แล้วนี่คือท่อนขานะครับ ขาท่อนบนกับขาท่อนล่างแล้วก็ตรงนี้คือเส้นหัวเข่านะประมาณนี้ครับ จากนั้นก็มี มีแขนนะครับ ผมก็จะวาดแขนนี่คือหัวไหล่นะครับอ่าจะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่เรานะครับ อ่านี่ผมก็จะมีให้ดูแล้วนี่คือมืออ่าคร่าวๆไปนะครับเขาก็จะยืนแบบยืนแข็งๆทื่ออย่างนี้เลยนะครับ <laughs> ยืนตรงๆจะได้ง่ายๆหน่อยอ่านี่แบบนี้ โอเค แล้วนี่คือ anatomy อนาถานะครับหรือการร่างโครงร่างคร่าวๆนะครับหากเพื่อนๆสามารถทำร่างโครงนี้ได้นะครับการวาดสัดส่วนตัว character ทั้งหลายแหละมันก็จะง่ายเลยนะครับอ่าเราแค่ไปดูรูปลักษณ์มานะครับว่าสัดส่วนส่วนหัวส่วนตัวส่วนเอวแขนขานี่ของ character ที่เราวาดเนี่ยมันมีลักษณะอ่าสั้นยาวใหญ่น้อยเล็กอะไรก็แล้วแต่ประมาณไหนนะครับเราก็สามารถร่างโครง anatomy ที่เราต้องการไว้ก่อนเลยนะครับอ่าจากนั้นที่เหลือนี่ก็คือการเติมรายละเอียดนะครับนี่ผมก็เติมแบบนี้เลยครับรายละเอียด แล้วนี่ก็เป็นชุดฮีโร่ของบาคุโกนะครับอ่า ก็มีพลังเป็นพลังระเบิดนะครับฉะนั้นชุดมันก็จะเลยลักษณะคล้ายๆกับอุปกรณ์ติดระเบิดติดจรวดอะไรประมาณนี้เหมือนเป็นฐานทัพเลยนะครับ <laughs> นี่ แล้วนี่คือเป็นโครงโครง body โครงตัวนะครับนี่ก็จะโค้งๆมานิดนึงอย่างนี้แล้วนี่คือช่วงเอวนะครับอ่าเอวก็จะใส่เข็มขัดนะครับนี่เข็มขัดก็วาดอย่างนี้เลยเป็นเส้นๆอ่า ถ้าเป็นไปได้เวลาวาดรูปเจอเส้นแนวนอนนี้นะเพื่อนๆก็ให้มันหันหันกระดาษกลับมานะครับแล้วเราลากจากบนลงล่างนะครับอ่า คือลากตัดจากซ้ายไปขวาเนี่ยมันอาจจะเกิดการบิดเบี้ยวได้เหมือนที่ผมวาดนะครับ <laughs> เนี่ย ค่อยๆเล็มไปแล้วตัวนี้จะเป็นระเบิดมือนะครับนี่ก็ใส่ไปเลยครับเป็นระเบิดมือ อ่าจริงๆผมก็ไม่แน่ใจว่านี่ระเบิดมือหรือเปล่านะ <laughs> จริงๆมันมีพลังเป็นระเบิดอยู่แล้วเนี่ยครับมันไม่น่าจะเป็นจะต้องใช้ระเบิดเลยอาจจะเป็นแค่เครื่องประดับก็ได้ครับ อ่าแล้วนี่ก็คือตรงช่วง อ่าช่วงหน้าอกนะครับแถวบนไงลักษณะก็จะเป็นกากบาทนะเป็นลายกากบาทนี่นี่ ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณเอวเอว อ่านี่แค่นี้เราก็ได้ช่วงหน้าอกนะครับลายก็ไม่ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับอ่าสามารถวาดตามได้ง่าย ๆเลย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นรอยยับของเป้านะครับ ช่วงกางเกง ฟืบ ตรงนี้ก็ถัดลงมาก็จะเป็นอ่า จะเรียกว่าอะไรเดียมันเป็นชุดนะครับ ชุดรัดตรงตรงบริเวณขาน่องขานี่ โอเค แล้วก็มีสายยางรัดมาอีกรอบหนึ่งนี่กระดุมอ๋อนี่ชักเหมือนละ อ่าตัดไปครับร่างง่าย ๆเลยนะครับอ่าเวลาวาดรูปเราก็ไม่ต้องสนใจนะว่ามันจะเหมือนหรือเปล่านะเพราะว่าการวาดครั้งแรกๆเนี่ยก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะบอกได้เลยว่าไม่เหมือนนะ <laughs> ซึ่งผมก็เป็นการวาดครั้งแรกแรกๆเหมือนกันนะครับอ่ามันก็จะมีไม่เหมือนอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจครับแล้วนี่คือหัวเข่านะครับอ่าเกาะเข่า นี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ค่อยๆล่างไป ผมอาจจะล่างไม่ตรงนะเพื่อนๆค่อยดูนะครับนี่นี่บางเส้นผมก็ไม่ใช้ผมก็ไม่เอานะเผื่อเพื่อนๆจะดูออกนะครับนี่อย่างนี้เลยแล้วก็นี่มีโค้งมุมหน่อย เพื่อให้มันดูเหมือนแหลมๆออกมา อ่าแล้วก็เติมลายไปครับ ก็จะเป็นลายอะไรก็ไม่รู้นะครับ กลมๆเม็ดๆนี่แค่นี้เราก็ได้เกาะเข่าแล้ว อ่าแล้วก็วัดซ้ายขวานะครับ ดูให้มันขนาดเท่า ๆกันนะครับอ่าขาเราจะได้ไม่แบบแบบเพี้ยนๆนะครับ <laughs> เออบอกหลักสำคัญเลยนะ เวลาเราวาดรูปเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกลัววาดไม่สวยนะครับ ดูของผมนะ ผมนี่สเก็ตมั่วเลยนะครับอ่าเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องไปคิดว่าเราจะต้องวาดสวยหรือวาดให้ดีหรือวาดให้เหมือนนะครับ เพราะถ้าเรายิ่งคิดอย่างนี้นะมันจะเกิดความเครียดพอเกิดความเครียดแล้วก็วาดยังไงก็วาดจะยิ่งไม่สวยนะครับยิ่งตั้งใจยิ่งออกมาไม่ค่อยดีนะครับอ่า ผมก็เลยทิ้งความรู้สึกว่าตั้งใจไปเลยนะครับ <laughs> เราแค่ทะเยอทะยานที่จะวาดก็พอแล้วนะครับอ่าส่วนความตั้งใจเนี่ยเอาไว้ให้เราวาดให้มันเป็นก่อนนะครับ พอเราวาดเป็นแล้วความตั้งใจมันก็มาเองนะครับ แล้วยิ่งวาดแล้วยิ่งสวยมันก็ยิ่งสนุกนะครับอ่าแต่สำหรับมือใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสนุกนะเพราะมันวาดยังไม่ค่อยเหมือนนะครับ มันจึงเน้นอ่าเน้นปริมาณในการวาดสักมากกว่านะครับนี่ผมก็เน้นปริมาณนะครับ <laughs> จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังปริมาณอยู่เลยนะครับ <laughs> ไม่ค่อยมีคุณภาพสักเท่าไหร่นะครับอ่า นี่ครับ ผมก็ยังจะลากเส้นแบบแกว่งไปแกว่งมาไม่ค่อยเที่ยงนะครับอ่า จะว่าไปอีกมือหนึ่งผมก็ยังถือกล้องนะครับ การลากเส้นของผมมันก็เลย drop ลงไปนะครับอ่าถึงผมจะไม่ถือกล้องผมก็ยัง drop อยู่ดีนะครับ <laughs> โอเคดีครับนี่ก็ประมาณขานะครับ อ่าจะสังเกตว่าผมจะต้องมีเส้นตรงกลางขีดมาสม่ำเสมอนะ เพราะว่ามันเป็นการแบ่งซ้ายกับขวาให้มัน balance นะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่สามารถกะระยะด้วยสายตาตัวเองได้นะ เพราะว่าผมเป็นคนขี้ลืมนะครับ บางทีก็ลืมว่าตรงกลางมันอยู่ตรงไหนนะครับ <laughs> ก็เลยจะต้องขีดขีดเอ่อเป็นเส้นตรงกลางมาคร่าวๆนะเป็นการแบ่งซ้ายขวาให้มันดู balance เสมอนะครับมันง่ายกับผมดีนะครับอ่า อ่าแล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงแขนนะครับนี่แขน ผมก็พยายามวัดดูว่าจะเอาสั้นยาวประมาณไหนนะครับนี่แล้วตรงนี้มันจะมีเกราะ อ่าประมาณนี้ จะเรียกว่าเกราะไม่ได้ดิเขาต้องเรียกว่าอะไรนะระเบิดมือแบบจังเบลเลอร์อยู่ตรงมือเลยนะ <laughs> เป็นลูกเกลี้ยงครับ อ่าเนี่ยประมาณแบบโอ้โห ดีไซน์เป็นมือเลย นี่ผมก็วัดสองข้างนะให้มันประมาณเท่าๆกัน นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ระเบิดมือหรือลูกเกี้ยงนะครับ ถือออกมามันจะเป็นปลอกแขนเบลเลอร์เบลเลอร์เลยอันใหญ่เลยโห นี่ อารมณ์นี่ถ้าผมเป็นฮีโร่ระเบิดนะผมจะไม่ใส่ชุดแบบคล้ายๆให้มันดูเป็นระเบิดนะเพราะว่าศัตรูเขารู้หมดนะว่าผมใช้พลังอะไรเนี่ย <laughs> ถ้าผมใช้พลังระเบิดเนี่ยผมก็จะไปแบบ ไปใส่ชุดที่มันไม่ใช่ระเบิดนะเพราะว่าจะศัตรูเขาจะได้มองไม่ออกนะว่าผมเนี่ยเป็นสายไหนนะอันนี้มันเห็นชัดเลยนะว่าสายระเบิด <laughs> อย่างนี้ศัตรูก็แก้เกมเราได้หมดนะครับเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะครับชุดชุดซูเปอร์ฮีโร่มันดันบอกเอกลักษณ์ของเราเนี่ย เนี่ยอืม แต่ว่ามันเป็นการ์ตูนนะครับเพื่อให้ดูง่ายมันก็ต้องดีไซน์ให้มันเข้ากับพลังของแต่ละตัวแต่ละตัวละครนะครับอ่าไอตัวนี้เป็นตัวระเบิดมันก็เลยดีไซน์ให้เป็น เป็นชุดระเบิดนะครับนึกอะไรเป็นระเบิดก็คือใส่หมดเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับนี่ก็คือลูกเกลี้ยงนะครับระเบิดมือระเบิดน้อยหนา นี่นี่ก็เป็นสลักเบลเลอร์เลยนะครับยาวๆ อ่า ทำแบบมันดีไซน์แบบเหมือนกรงเล็บเท่ๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ดูแล้วน่าจะเกะกะนะครับ <laughs> เอออารมณ์เหมือนซุปเปอร์ฮีโร่ที่จะต้องมีผ้าคลุมพันคอนะครับเออมีผ้าพันคอ พันแล้วรู้สึกเกะกะนะเหมือนกับอะไรนะ Mister Incredible นะผมเจอฉากนี้ผมฮาเลยนะว่าทำไมมันไม่มีผ้าผ้าคลุมอะไรเงี้ยผ้าคลุมมันไปบินเวลาบินแล้วมันไปติดใบพัดพัดลมไอใบพัดเครื่องบินนะ <laughs> เออมันเรื่องจริงนะเออ อารมณ์เหมือนซูเปอร์แมนมีผ้าคลุมเบลเลอร์ทำไมมันบินแล้วมันไม่โดน ใบพัดของเครื่องบินมันพัดเอาอะไรอย่างเงี้ยดูดดูดเข้าไปข้างในนะตรงไอพ่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่นี่ผมก็ค่อยๆแต่งไปครับนี่คือมันจะเป็นระเบิดลูกเกลี้ยงมันจะเป็นลายแบบน้อยหน่าเลยนะเนี่ยค่อยๆแต่งไปนี่ผมอาจจะเบี้ยวๆบูดๆนะครับอ่าเพื่อนๆก็สามารถไปแต่งให้มันตรงๆได้นะครับนี่ นี่คือการสเก็ตนะผมก็อาจจะสเก็ตแบบไม่ตรงนะเดี๋ยวเวลาตัดเส้นผมก็จะไปตัดให้มันตรงๆทีหลังนะเพราะว่าการวาดให้เพื่อนๆดูขนาดนี้นี่มันไม่ค่อยถนัดนะมันก็จะมีเส้นที่โคตรจะเบี้ยวนะครับ <laughs> หรือจะเรียกว่าการตัดเส้นครั้งนี้นี่ผมเส้นสถุนก็ว่าได้เลยนะครับอ่า นี่แล้วนี่ก็เป็นช่วงของแขนอีกข้างนะครับก็คล้ายๆกับแขนอีกข้างเลยครับวาดให้มันเหมือนๆกันนี่ประมาณนี้ โอเค นี่ครับมันก็อาจจะรายละเอียดค่อนข้างเยอะหน่อยนะผมก็อาจจะต้องใช้เวลาสเก็ตให้ดูนานนิดนึงนะครับนี่ แต่โดยรวมก็เหมือนกับอีกข้างหนึ่งนะครับมันจะซ้ำกันอ่านี่ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ มีสลักยาวๆ อ๋อขีดไปนี่ผมอาจจะเบี้ยวนะนี่วัดดูนะครับวัดดู ผมกะด้วยสายตาไม่ได้นะครับก็เลยจะต้องใช้เนี่ยนะครับดิน <laughs> ดินสอกะระยะให้ดูเลยนี่ เพราะว่าผมก็บางทีก็ไม่ค่อยเชื่อสายตาสายตาตัวเองนะเพราะว่ากะทีไรก็พลาดทุกทีนะไม่ค่อยจะตรง <laughs> อีกในหนึ่งก็คือตอนนี้นี่ผมถือกล้องวาดอยู่เนี่ยตัวผมนี่ก็นั่งเอียงเอียงนะครับฉะนั้นผมก็เลยมั่นใจสายตาตัวเองไม่ค่อยได้นะครับ <laughs> นี่ประมาณนี้ ขีดขีดไป อ่า นี่แค่นี้เราก็ได้ระเบิดแล้วง่ายๆแล้ว หลังจากนั้นเราก็แค่แต่งนะครับเนี่ยครับเป็นการแต่งนะครับหลังจากเราได้ร่างโครงเราก็แต่ง เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ยางลบลบเสมอลบทุกครั้งลบอะไรนะครับเพราะว่าการสเก็ตเนี่ยเราทางที่ดีเราไม่ควรจะลบนะครับเพราะว่าถ้ายิ่งลบความมั่นใจเราก็ยิ่งหาย เรามัวแต่หาเส้นสวยๆเราก็จะไม่พัฒนานะครับให้เราขีดเส้นไปเลยนะครับเราขีดแล้วไม่พอใจก็ขีดซ้ำอีกรอบหนึ่งเป็นเส้นที่สองเส้นที่สองไม่ดีก็ขีดเส้นที่สามขีดไปเรื่อยๆจนกว่าจะมองไม่เห็นนะ <laughs> พอมันมองไม่เห็นเราค่อยลบนะเออ <laughs> แต่ถ้ายังมองเห็นอยู่ก็เนี่ยครับขีดเนี่ยมันจะเป็นการสเก็ตนะมันทำให้ฝีมือเรายิ่งพัฒนามากยิ่งขึ้นนะเพราะเพราะว่าเราจะเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองนะครับอ่า ใครก็ตามที่วาดรูปแล้วเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองสม่ำเสมอคนนั้นแหละนะครับจะวาดรูปได้เก่งแล้วก็พัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับอ่าส่วนใครที่มันไม่มีความผิดพลาดเลยอ่ะคนนั้นมันจะไม่ค่อยจะเก่งนะครับเพราะว่ามันไม่เคยผิดนะครับฉะนั้นพอมันไม่เคยผิดมันก็ไม่เคยเรียนรู้วิธีแก้นะครับ ฉะนั้นก็จะเก่งได้ค่อนข้างยากนะครับ คนที่เคยรู้ผิดพลาดรู้ความผิดพลาดแล้วปรับปรุงแก้ไขต่างหากนะครับมันจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่งน่านับถือนะครับ อ่าเพราะเขาเวลาพลาดได้เขาก็แก้ได้นั่นเองนี่ เดี๋ยวไปดูการตัดเส้นกันนะว่าเป็นยังไง อย่าเรียกว่าระบายสีเลยเรียกว่ากระแทกสีผิว สี่ศูนย์แปด ให้สะใจดีกว่าถมสีทราย สี่ศูนย์หนึ่ง ให้ระเบิดตูมยำส้ม สี่ศูนย์หก ให้เป็นเฉดเงาผิวหมาบ้าต้องเติมน้ำตาล ห้าศูนย์เจ็ด จะยิ่งดิบเถื่อนเทกระจาดทั้งหัวด้วยสีทราย สี่ศูนย์หนึ่ง ตัดเงาสีน้ำตาล ห้าศูนย์เจ็ด ให้ทะเยอทะยานตามใจฉันซัดสีเนื้อ สี่ศูนย์แปด ให้สีผสมอีลุงตุงนางตังนิงอย่างคลุ้มคลั่งเดินลายให้แสบลูกตาด้วยนีออนส้มละเลงสีน้ำตาล ห้าศูนย์เจ็ด อย่างไม่ต้องกลัวสีไม้มันกัดใช้สีเขียว สองหนึ่งหนึ่ง ทับถมให้เป็นเชื้อราสีเขียวเงาเกราะอลูมิเนียมใช้สีเทา หกศูนย์สอง นั้นหนาแต่ประหยัดได้บ้างก็จะดีไม่น้อยใจจริงผมไม่อยากเว้นไฮไลท์เยอะเดี๋ยวโดนคนจับได้ว่าผมชอบประหยัดสีใช้สีม่วง เจ็ดศูนย์หก กดหนักๆไม่ต้องกลัวสีเจ็บสาดสีเขียวมรกต สองหนึ่งสอง ทับถมให้เป็นสีดำไม่ต้องกลัวเลอะเพราะมันเละแน่ๆ <laughs> เสริมเงาไล่เฉดด้วยสีดำแท้จะได้ดูไม่ปลอมตาบาคุโกระบายสีแดง หนึ่งศูนย์สี่ ให้ feeling โคตรสะใจ เชดโดหล่อเฉย